สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม 2566 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็เมื่อวานไม่ได้เจอกันวันนี้แน่นอนข่าวมาครบในทุกแง่มุมแน่ๆนะครับดิวขาเข้าดิวขาออกครับยังคงตามกันต่อในดิวของเนย์มาร์จะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าดูเหมือนว่าเปเชเนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าตัวเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาเป็นตัวแปรในดิวนี้ด้วยนั่นก็คือทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่สนใจอยากจะได้เนย์มาร์เนี่ยไปร่วมทีมเหมือนกันนะดิวขาออกครับฟองเกซิเย่ย้ายแล้วไปอยู่ในซาอุดิอาระเบียนะเดี๋ยวสรุปค่าตัวว่าบาร์ซ่าได้เท่าไหร่แล้วก็ทางวิกตอร์โรเก้ครับผู้บริหารของทางแอตเลติโกปาราเนเซ่ต้นสังกัดของนักเตะเนี่ยเขาออกมายืนยันความชัดเจนแล้วว่า โรเก้เนี่ยจะต้องอยู่กับทีมต่อไปจนถึงเดือนมกราคมจะไม่ปล่อยให้ย้ายมาบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขามีเหตุผลอยู่1อย่างนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้บาร์ซ่าได้มีการประชุมกับเอเย่นของแบ็คขวารายหนึ่งซึ่งอยู่ใน list รายชื่อที่บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจด้วยส่วนอนาคตของอันซูฟาติยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับชาบีเอนันเดสได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะก็ค่อนข้างกำกวมนะไม่ได้ปิดกั้นการย้ายทีมของฟาติด้วยแม้ว่าในช่วง pre-season เนี่ยเจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทั้งหมดเลยนะฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์จากแฟนๆนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยใครยังไม่กดตอนนี้ช่องขวัญลามาเซียใกล้ที่จะถึง 100,000 sub แล้วนะครับอีกนิดเดียวเองนะแล้วก็ขอฝากกลุ่ม LINE Open Chat ตอนนี้มีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยพูดคุยกันอยู่760 ท่านนะครับก็เข้ามาได้สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับไอ้กรอบเล็กๆด้านบนเนี่ยหรือว่าจะกดลิงก์ก็ได้เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอล EZVIP เว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงครับใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox ในเพจของขวัญลามาเซียมาได้เลยนะครับ เรื่องแรกครับฟรองเกซิเย่ก็ย้ายไป อยู่กับอัลอาลีครับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการแล้วนะครับบาร์ซ่าก็ออก statement แถลงนะ thank you ฟรองนะครับค่าตัวสรุปได้ที่ 12.5 ล้านยูโร หลายคนบอกโอ้โหค่าตัวถูกจังเลย คือบาร์ซ่าเลือกที่จะเปิดโอกาสให้นักเตะด้วยการตั้งค่าตัวไว้ไม่แพงครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ย้ายทีมไปอยู่กับทีมที่เขาต้องการ นะ แล้วก็ไม่อยากจะไปแบบเหมือนกับกดขี่ ไปเรียกแพงๆ เดี๋ยวนักเตะจะไม่ได้ย้าย แล้วมันก็จะกลายมาเป็นปัญหาสำหรับบาร์ซ่านะครับ ก็ทำการเปิดตัวแล้วนี่ได้รับการต้อนรับจาก อัลอาลี แล้วก็แฟนบอลเนี่ยเป็นอย่างดีไปอยู่นู่นนี่โอ้โหอย่างเท่ดูเป็นไงนะครับ เหมือนกับราชานะค่าเหนื่อยเนี่ยตามที่สื่อบอกนะครับ เกซีเอจะได้อยู่ที่ 20 ล้านยูโรต่อปี หรือว่าตกสัปดาห์ละ 380,000 โอ้โห ชีวิตดีขึ้นทันตาเลย อยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยได้ประมาณ 100,000 ไปอยู่นู่นได้ 380,000 ต่อสัปดาห์ โอ้อิ่มหนำสำราญแน่นอน ก็ขอให้โชคดีนะครับ เพราะว่าเขาก็มาด้วยใจจริงๆ ตอนที่ย้ายมาในรูปแบบฟรีเอเย่นหมดสัญญากับ AC มิลาน จริงๆ หลายสโมสรเนี่ยโอ้โหให้ความสนใจ อยากจะดึงเขาไปนะครับ แต่เขาเลือกที่จะมาอยู่กับบาร์ซ่า เพราะว่ามีการพูดคุยกับชาบีเอนันเดส แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปต่อในระยะยาวได้อยู่กันแค่ช่วงสั้นๆ 1 ฤดูกาลเท่านั้น นะครับ ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่หลังจากนี้นะไปอยู่นู่นเนี่ยอย่างน้อยๆ มีเงินสะสมเอาไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายของอาชีพได้แน่ๆนะครับ ผมยังจำภาพได้เอลคลาซิโก้ผมไปดูอยู่ที่สนามนะนัดที่บาร์ซ่าชนะ 2-1 เกซีเอเป็นคนยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมโอ้โหเฮกันแบบลั่นสนามเลย นะครับ ส่วนดิวของเนย์มาร์มาดูจากมุมของ Diario Sport กันหน่อยครับ สื่อของสเปนนะก็รายงานครับบอกว่ามี อยู่ 2 เงื่อนไขเท่านั้นที่บาร์ซ่าเนี่ยจะสามารถเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ได้ เงื่อนไขแรกนั่นก็คือเรื่องของค่าตัวต้องเป็นตัวเลขที่ยอมรับได้ไม่โอเวอร์จนเกินไป แต่ข่าวจากสื่อฝรั่งเศสครับบอกว่า PSG เนี่ยแม้ว่าอยากจะปล่อยเนย์มาร์ออกไป แต่เขาตั้งค่าตัวเอาไว้ระดับ 150 ล้านยูโรโอ้โหซึ่งเป็นตัวเลขที่เวอร์มากนะครับบาร์ซ่าเนี่ยจ่ายไม่ได้แน่ๆ ค่าตัวระดับนั้นเนี่ยเราเอาไปซื้อคนอื่นดีกว่า นะค่าตัวต้องยอมรับได้ ถามผมในมุมผมเนี่ย ไอ้คำว่ายอมรับได้เนี่ยมันต้องเท่าไหร่ผมว่าสักแบบ 30-40 ล้านยูโรเนี่ยนั่นคือตัวเลขที่ยอมรับได้นะครับเนย์มาร์ในวัย 31 ปีนะแล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยมีข่าวว่าบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมอีกแล้วโอ้โหซวยซ้ำซวยซ้อนเงื่อนไขที่2คือเนย์มาร์ต้องยอมรับค่าเหนื่อยที่ลดลงอย่างน้อย3เท่าจากเขา นะที่รับอยู่กับทาง PSG นะครับค่าเหนื่อยหลังจากหักภาษีแล้วเนี่ยตามที่สื่อบอก ของเนย์มาร์กับ PSG นะครับย้ำอีกทีว่าหักภาษีแล้ว31ล้านยูโรครับหรือว่าตกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 600,000 ยูโรนี่คือหักภาษีแล้วนะถ้าเกิดมาบาร์ซ่า แล้วรับจำนวนเดิมเนี่ยคือคูณ2สัปดาห์ละ1,200,000 ยูโรที่บาร์ซ่าต้องจ่ายอันนั้นคือรวมภาษีด้วยนะครับหักภาษีแล้วเนี่ยเหลือประมาณ 600,000 ยูโรต่อสัปดาห์เนย์มาร์ต้องลดลงมาอย่างต่ำๆเนี่ย3เท่าก็คือมากที่สุดที่บาร์ซ่าพร้อมจ่าย 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์ซึ่งเอาจริงก็ยังต้อง วัดใจเนย์มาร์นะว่าเขาจะยอมลดลงมาถึงขนาดนี้หรือเปล่านี่คือ2เงื่อนไขครับค่าตัวต้อง โอเคกับค่าเหนื่อยที่เนย์มาร์ต้องยอมลดคือเรื่องของค่าเหนื่อยผมไม่ค่อยห่วงแต่ค่าตัวมันไม่ใช่ดิวเซนฟรีเนย์มาร์ยังมีสัญญากับเปแอสเชถึงปี 2025 ดังนั้นบาร์ซ่าต้องจ่ายค่าตัวถ้าเกิดอยากจะได้เขามาหรือ ขอยืมตัวจากเปแอสเชซึ่งถ้าผมเป็นเปแอสเชผมก็ไม่ยอมปล่อยนะยกเว้นเสียจากเขามองว่าปล่อยออกมาเพื่อจะได้ลด เรื่องภาระเกี่ยวกับการจ่ายค่าเหนื่อยอันนั้นก็คือในมุมของเปแอสเชนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะเนย์มาร์ได้รับแจ้งจากหลุยส์เอลิเก้แล้วก็ทีมงานแล้วว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมแต่ว่ามันมีทีมตัวแปรทีมหนึ่งครับที่เข้ามาร่วมวงด้วยแล้วก็ดูจะเป็นทีมเต็งในการได้ตัวเนย์มาร์ นั่นก็คืออัลฮิลาลครับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอัลฮิลาลเนี่ยคือทีมที่เคยอยากเซ็นกับลิโอเนลเมสซี่แต่ไม่ได้ นะเพราะเมสซี่เนี่ยเลือกไปอินเตอร์ไมอามี่เขาก็พยายามหาสตาร์ดังๆทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโหก็เห็นไปเซ็นกับคนนั้นคนนี้มาเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับล่าสุดเนี่ยจะเอาเนย์มาร์ด้วยสื่ออย่างรีเลโวครับของสเปนบอกว่าอัลฮิลาลครับเตรียมข้อเสนอไว้แล้วประมาณ200ล้านยูโรนะรวมทั้งค่าตัวค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ค่าเหนื่อยที่จะมอบให้กับเนย์มาร์ ตอนนี้ตัวของเนย์มาร์ยังมีข้อสงสัยอยู่ครับเกี่ยวกับการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเพราะเขาอยากจะค้าแข้งอยู่ในยุโรปแต่ว่าถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีทีมในยุโรปหรือบาร์ซ่าเนี่ยทีมที่เขาอยากย้ายกลับมา ยื่นข้อเสนอไปให้กับเปเชเขาก็อาจจะตอบรับการย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียก็เป็นไปได้ นะคือเรียกได้ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยเนย์มาร์ได้แบบจุกๆแน่นอนถ้าเกิดย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลส่วนเรื่องของค่าตัวเปเชก็น่าจะเรียกค่าตัวได้ก้อนหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้สูงเวอร์นะเพราะว่าทีมในซาอุเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปให้ความสำคัญกับการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะมากกว่านะเขายอมทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าการทุ่ม เป็นค่าตัวมหาศาล นะครับคือนอกเหนือจากเนย์มาร์เนี่ยอัลฮิลาลก็อยากจะได้ตัวมาโกแวรติของเปเชด้วยนะแต่ว่าดูเหมือนจะยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้นะครับดังนั้นในมุมของผมอ่ะผมก็ยังคงให้เปอร์เซ็นต์เนย์มาร์ย้ายกลับบาร์ซ่าเนี่ยแค่ 10% เหมือนเดิมนะเพราะผมรู้สึกว่ามันยาก เงื่อนไขมันเยอะและก็มีเรื่องของปัญหาทางการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับใครที่คาดหวังในดีลนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องรอให้มีดีลขาออกอย่างเช่นอันซูฟาติซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวโยงกัน โดยตรง เพราะด้วยตำแหน่งหนึ่ง ฟาติเนี่ยเป็นปีกซ้ายเนย์มาร์ถ้าเกิดย้ายมาก็เล่นปีกซ้ายได้ นะครับแล้วก็2ค่าตัวที่จะได้จากฟาติเนี่ยมันก็อาจจะเอาไปโปะในส่วนที่ถ้าเกิดเราอยากจะเซ็นกับเนย์มาร์ได้ นะครับหลังจบเกมที่ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 4-2 เมื่อวันก่อนเนี่ย ชาบีเอร์นันเดสออกมาพูดถึงฟาตินะครับบอกว่าฟาติจะอยู่ต่อหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะหลายสิ่งหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ก่อนวันที่ 31 สิงหาคมเรานะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินหรือ Financial Fair Play เป็นส่วนใหญ่ด้วย นะครับคือโดย พื้นฐานแล้วเนี่ยชาบีเวลาถ้าพูดถึงนักเตะนะสมมุติ ถ้าเกิดว่ามีใครที่ ชาบีเนี่ยอยากจะเก็บเอาไว้ใช้เขาจะพูดเลยว่า ไม่ย้ายแน่ๆแต่พอกับฟาติเนี่ยชาบีเปลี่ยนคำพูดครับทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ก่อนวันที่ 31 สิงหาคม นี่แหละตรงจุดนี้นี่แหละที่ทำให้สื่อเอาไปตีความว่ามันก็แสดงออกแล้วว่าบาร์ซ่าพร้อมจะขายฟาติ ตอนนี้ยังรอทีมอื่นเนี่ยติดต่อเข้ามาอยู่นะครับ ก็เห็นบอกว่ามีทีมจากซาอุแต่ว่า ฟาติเนี่ยยังไม่อยากไปแล้วก็มีทีมนิรนามในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยื่นข้อเสนอเข้ามา 50 ล้านยูโรครับเพื่อขอเซ็นกับฟาติบาร์ซ่าจะใส่ออปชั่น buyback clause คือซื้อกลับได้ในอนาคตเอาไว้ด้วยถ้าเกิดว่าฟาติย้ายทีมจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่า อารมณ์ของแฟนบอลกับฟาติตอนนี้มันแบบ มันสองแง่บางคนก็แบบรู้สึกเสียดายถ้าเกิดต้องปล่อยไปจริงๆหรือบางคนก็บอกว่า มัน มันเลยจุดที่จะต้องให้เวลาฟาติมาแล้ว ตอนนี้เราต้อง move on ถ้าเกิดได้ค่าตัวจากฟาติเนี่ย ก็ควรที่จะขายนะครับ ถ้าถามผมนะ มุมผมถ้าเกิดได้ 50 ล้านยูโรเนี่ย ผมอาจจะยอมปล่อย แต่ว่าถ้าได้ถูกกว่านั้น ถ้าไปปล่อยแบบ 20-30 ล้านเพื่อไปใส่เงื่อนไข buyback clause ถูกๆเนี่ย ผมไม่เอา ถ้าขาย 50 ล้านยูโร แล้วไปพ่วงออปชั่นซื้อกลับราคา 70-80 ล้านยูโร ให้มันแพงหน่อย ผมโอเคกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดถึงวันที่เราจะต้องซื้อฟาติกลับในราคา 70-80 ล้านเนี่ย นั่นหมายความว่าฟาติจะต้องแบบเก่งมากๆแล้วอะนะครับ ก็คงต้องตามกันต่อจนถึงนู่นเลยวันปิดตลาด นะส่วนเฟร์นันตอเรสกับราฟินญานะก็ยืนยันผ่านเว็บไซต์ของลาลิก้าแล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเบอร์เสื้อเฟร์นันตอเรสจากเบอร์ 11 ครับ เปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 7 แทนที่ของอุสมานเดมเบเล่ตามข่าวบอกว่าเฟรันเนี่ยเป็นคนขอ ใส่เบอร์ 7 เองเลยนะเป็นคนร้องขอสโมสรเลยว่าผมขอใส่แทนเดมเบเล่นะครับคือผมว่า เฟรันมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้โชว์ผลงานในช่วง pre-season แล้วเขาก็คงแบบอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ส่วนราฟินญาก็จะใส่เบอร์ 11 ครับแทนที่ของเฟรันตอเรสนะสลับมาใส่แทนนะคือถ้าออกทรงนี้เนี่ย เฟรันมีโอกาสอยู่ต่อสูง เพราะว่าถ้าเกิดว่า จะย้ายอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเขาคงไม่เปลี่ยนมาใส่เบอร์เสื้อเบอร์ 7 เพราะว่ามันเป็นเบอร์ที่ก็ถือว่ามีความสำคัญภายในทีมนะครับเป็นตัวรุกตัวหลักของทีม นะราฟินญาเนี่ยไม่ย้ายแน่ๆอยู่แล้วชาบีชัดเจนว่าอยากจะเก็บเอาไว้ใช้งานแต่เฟรันพอเปลี่ยนมาใส่เบอร์ 7 โอกาสอยู่ต่อนี่แทบจะเป็นแบบ 100% นะครับแต่ว่าฟาติเนี่ย ยังไม่แน่ นะ อีกคนหนึ่งครับที่แฟนๆบาร์ซ่าก็โอ้โหลุ้นกันแบบรายวันเลยนะนั่นก็คือวิกตอร์โรเก้ครับศูนย์หน้าวัย 18 ปีจากแอตเลติโกปาราเนเซ่ข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบนะช่วงเย็นๆนะครับออกมาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังประชุมร่วมกันอยู่กับคณะของบอร์ดบริหารเพื่อหาทางเกี่ยวกับในการไปดึงเอาโรเก้เนี่ยมาอยู่กับทีมเลยตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะบางสื่ออย่างสปอร์ตบอกว่าอาจจะต้องแบบมีการจ่ายค่าตัวเพิ่มให้กับทางปาราเนเซ่หน่อยนะครับเหมือนกับเป็นการแบบอ่ะช่วยๆกันรับเงินก้อนนี้เพิ่มไปแล้วเราขอให้นักเตะเนี่ยย้ายมาในตลาดรอบนี้เลยได้ไหมนะครับนั่นคือรายงานจากสื่อแต่ในช่วงกลางดึกครับฟาบริโซ โรมาโน่เนี่ยเขาได้บทสัมภาษณ์ของ CEO ปาราเนเซ่นั่นก็คือแมตตอสนะครับ exclusive จากโรมาโน่นะ แมตทอสเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกว่า no chance ไม่มีโอกาสเลยที่โรเก้จะย้ายออก และก็มาร่วมทีมบาร์ซ่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เขาจะย้ายออกไปในเดือนมกราคม นั่นคือสัญญาที่เราทำเอาไว้กับบาร์ซ่า และมันจะได้รับการ respect หรือได้รับการเคารพด้วย เราต้องการให้เขาเนี่ยอยู่กับทีม เพื่อลงแข่งในอีก 20 เกมสุดท้าย และลุ้นการ qualify เข้ารอบโคปาลิเบอร์ตาโดเลสในปี 2024 นะครับ คือถ้าอ้างอิงจากคำพูดนี้เนี่ย คือมันชัดยิ่งกว่าชัดว่าปาราเนเซ่จะไม่ยอมปล่อยมาแน่ๆ ในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ คือตอนแรกเนี่ย สื่อไปคาดการณ์นะครับว่าถ้าเกิดปาราเนเซ่ตกรอบลิเบอร์ตาโดเลสในปีนี้ จะมีแนวโน้มสูงที่โรเก้จะได้ย้ายมาบาร์ซ่า คือตอนนี้ ปาราเนเซ่ตกรอบแล้วนะครับ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเจอกับโบลิวา นัดแรกแพ้ 1-3 นัดที่ 2 ชนะ 2-0 ครับ สกอร์รวม 3-3 ต้องไปดวลจุดโทษตัดสินแต่ปรากฏว่า ดวลจุดโทษแพ้ครับ โบลิวาชนะในการดวลจุดโทษ 5-4 นะเกมนี้เนี่ยโรเก้ยิงประตูได้ด้วยครับ ยิงลูก 2-0 นะซึ่งเป็นลูกสำคัญครับที่ทำให้ทีมเนี่ยได้ไปตัดสินในการดวลจุดโทษแต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี นะทำให้ปาราเนเซ่เนี่ยตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของลิเบอร์ตาโดเลสในปีนี้แล้วแต่ point สำคัญครับ ของแมตทอสที่เขาพูดเนี่ยคือการ qualify ไปเล่นลิเบอร์ตาโดเลสในปี 2024 ซึ่งก็คือปีหน้า นะครับบอลถ้วยรายการนี้เนี่ยลิเบอร์ตาโดเลสเขาจะเอาอันดับ 1-6 ของลีกบราซิลไปเตะ ตอนนี้เนี่ยปาราเนเซ่อยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับมี 28 แต้มจาก 18 นัด ตามหลังเกรมิโออยู่ 2 แต้มนะตามหลังบรากันติโนกับพาลเมรัสแล้วก็ฟูมิเนเซ่เนี่ย นะอยู่ 3 แต้มด้วยกัน นะครับการแข่งขันยังเหลืออีก 20 นัด ไปจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคม นะครับเพราะฉะนั้น จุดประสงค์ของปาราเนเซ่คือการเก็บโรเก้เอาไว้ใช้งานอีก 20 นัดหลังจากนี้ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับลิเบอร์ตาโดเลสที่พวกเขาเพิ่งตกรอบไป นะดังนั้นเนี่ย โอ้โหไอทฤษฎีที่บอกตกรอบแล้วจะได้ตัวจบเลยครับไม่ใช่คือเขาจะเก็บเอาไว้ใช้สำหรับการ ช่วยทีมลุ้นโควต้าไปเล่นในฤดูกาลหน้า ไม่ใช่ในปีนี้ นะครับก็คงต้องรอต่อไปนะสำหรับแฟนๆแต่เชื่อว่ามกราคมมาแน่ๆนะก็อาจจะต้อง ฝืนใช้เฟรันตอเรสเป็น backup ให้กับเลวานดอฟสกี้ไปก่อนในตำแหน่งกองหน้าช่วงนี้เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยบาร์ซ่าก็คงไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวโรเก้มันก็มาเดือนมกราแล้วอะนะเนี่ยอีก4เดือนมันก็ย้ายมาแล้วบาร์ซ่าก็คงไม่เซ็นแล้ว นะครับสำหรับกองหน้า นะก็ต้องฝืนทนใช้คนที่มีอยู่ ตำแหน่งแบ็คขวาอันนี้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่แฟนๆบาร์ซ่าเรียกร้องบอกยังไงก็ต้องเสริมเห็นเกมกับสเปอร์แล้วนะพออาราโคขอย้ายขอเปลี่ยนตัวเซจิโรเบโตลงมาแทนเนี่ยโอ้โหไม่เล่นไม่ได้เลย นะไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติ ทาง ฮูเลียนอัลวาเรสก็ปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับลาสปอลมัสอีกนะครับไม่มีให้ใช้งานเมื่อวานครับมีการจับภาพได้ว่าบาร์ซ่าเนี่ย นะมีการนัดพูดคุยกับหนึ่งในเอเย่นครับของอีบันเฟสเนดา แบ็คขวาจากเรอัลบายาโดลิดอันนี้เป็นภาพตอนที่เดินทางกลับแล้วนะครับหนึ่งในเอเย่นของเฟสเนดานะพูดคุยโดยใช้เวลาเนี่ยกินเวลานานกว่า2ชั่วโมงในการประชุมร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ซึ่งแน่นอนก็ต้องคุยเรื่องของความเป็นไปได้แล้วก็อนาคตจนถึงตอนนี้เนี่ยเฟสเนด้ายังคงรอคอยบาร์ซ่าให้ไปเซ็นสัญญากับเขานะครับก็หลักๆก็คงคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวนะเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของสัญญาว่าถ้าเกิดย้ายมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่จะรับเท่าไหร่ นะใช้เวลาประชุมกว่า2ชั่วโมงนะส่วนทีเนี้ยคนที่ถามว่าอ้าว นะแล้ว ชูเอาการเซโล่ล่ะเป็นยังไงบ้างคือการเซโล่เนี่ย ให้ทำความเข้าใจแบบนี้นะครับเป็นดีลที่ชาบีอยากได้มากที่สุดเลย แต่มันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้การเซโล่ บาร์ซ่าก็จะมาเอาเฟสเนด้านี่แหละพอเห็นมีชื่อของฮวนฟอยโอ้ฮวนฟอยก็ไม่ได้แตกต่างกับการเซโล่ครับเผลอๆเนี่ยยากกว่าด้วยเพราะว่าบียาเรอัลเขาตั้งค่าตัวไว้ในระดับแบบ 60-70 ล้านยูโร นะครับก็พูดคุยเผื่อเอาไว้ว่าถ้าไม่ได้การเซโร่เนี่ยเราอาจจะเซ็นกับคุณนะเดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ทางการเงินก่อนโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาจบกับเฟสเตด้า นะผมว่าการเซโร่มันยากอะ ค่าเหนื่อยไหนจะค่าเหนื่อยสูงไหนจะต้องไป คุยกับซิตี้อีกคือซิตี้เขาอยากขายขาดเลยในซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับไปเป็นภาระของพวกเขาอีกแต่บาร์ซ่าไม่มีเงินในการไปเซ็นขาดไงนั่นคือปัญหาหลัก นะครับก็อาจจะต้องเซ็นกับเฟสเนด้าอายุ 18 ปีจริงๆฟอร์มดีมากๆนะกับบายาโดลิดในปีที่แล้วแต่ว่ามาแล้วมันจะดีพอกับการเป็นตัวจริงหรือเปล่านั่นคือเครื่องหมายคำถาม นะครับ อีกคนหนึ่งที่ ตอนนี้โอ้ยแฟนๆแบบพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับก็คือลามีนยามาลนี่ตอนนี้เจ้าหนูนี่กำลังแบบโอ้โหเปรี้ยงปร้างเลยนะสปอตไลท์กำลังส่องนะครับล่าสุดใน Instagram นี่ผู้ติดตามขึ้นไปเป็น2ล้านแล้วจากหลักแสนนะเท่าที่ผมจำได้หลักแสนก่อนที่จะได้ประเดิมเล่นให้กับชุดใหญ่ของบาร์ซ่าตอนนี้2ล้านคนแล้ว นะครับเจ้าตัวออกมาเปิดใจครับ นะเกี่ยวกับคำแนะนำจากชาบี ยามาบอกว่าก่อนที่ผมจะลงสนามเนี่ยชาบีบอกผมว่าให้ออกไปด้วยความมั่นใจแล้วผมเนี่ยก็พยายามรับบอลจากเพื่อนให้ได้มากที่สุดแล้วก็บุกไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ผมกำลังเล่น ตามโอกาสที่โค้ชมอบให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ ชาบีบอกผมว่าให้ออกไปเล่นเหมือนกับทุกครั้งนั่นแหละเล่นด้วยความมั่นใจและจากนั้นเราจะไปสู่จุดมุ่งหมายของเราได้นี่นะครับก็ถ้าเกิดไม่มีการเสริมปีกนะแต่ถ้าไม่เอาเนมานะถ้า ไม่เอาชูเอาเฟลิกซ์ผมก็สนับสนุนให้ผลักดันยามาลขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เลยนะครับอาจจะเอาไปเล่นปีกซ้ายลองดูไหมให้น้องลองเล่นเพราะจริงๆยามาลเล่นได้ ทุกตำแหน่งในแนวรุกเลยนะครับปีกขวาปีกซ้ายกลางรุกเล่นได้ นะก็ต้อง adapt กันไปนะแต่ว่านี่คือดีลที่ผมแบบตื่นเต้นมากๆนะอยากให้ดันน้องมันขึ้นมาชุดใหญ่ไหนๆก็แบบมีปัญหาทางการเงินแล้ว นะครับ ปิดท้ายครับเรื่องข่าวลือที่บอกว่าบาร์ซ่ามีสิทธิ์จะเสียกุนโดกัน ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนนักเตะไม่ทันก่อนวันที่ 12 สิงหาคมคืออย่างที่ผมบอกว่า ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยเรา หนักกว่านี้อีกนะโอ้โหบาร์ซ่าเซ็นเป็นว่าเล่นเลยใช้เงินเป็น100 ล้านยูโรแล้วแต่ละตัวที่เข้ามาเนี่ยค่าเหนื่อยก็ไม่ใช่ถูกๆเรายังลงทะเบียนได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่กับกุนโดกันที่เป็นดีลเซ็นฟรีแล้วค่าเหนื่อยก็ไม่ได้แพงมากอะผมว่าบาร์ซ่ามันก็เตรียมแผนการรองรับเอาไว้แล้วนะเดี๋ยววันนี้น่าจะมีการประกาศการขายหุ้นบาร์ซ่าสตูดิโอนะแล้วไหนจะมีดีลขาออกอีกฟองเคซีเย่อุสมานเดมเบเล่ก็ย้ายออกไปแล้วนะครับไม่มีปัญหาในการลงทะเบียนนักเตะแน่นอนคือท้ายที่สุดก็ลงทันอยู่ในทุกๆซัมเมอร์ นะแต่ข่าวบางสื่อบางเพจมันคือเขียนในแบบดูโอเวอร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้นะฝากกดไลค์ให้กันด้วยฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะใกล้จะถึง 100,000 sub เนี่ยมีเสื้อชาบีพร้อมลายเซ็นนะครับมูลค่าเกือบ 50,000 บาทมาแจกให้แฟนช่องผู้โชคดีนะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ